สงครามรัสเซียและยูเครนในช่วงเวลานี้ดูเหมือนผู้คนอาจจะจับจ้องไปวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ ในเชิงประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างมากสำหรับรัสเซีย เพราะว่าเป็นวันประกาศชัยชนะที่กองทัพของสหภาพโซเวียตสามารถมีชัยชนะเหนือกองทัพนาซีของเยอรมนีได้ในปี 1945 ปีนี้ 9 พฤษภาคมก็เท่ากับวันฉลองครบรอบวันแห่งชัยชนะครบ 77 ปีค่ะ ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ ประเมินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับรัสเซียสำหรับปีนี้คะในวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ
ตอนนี้มี2ทางนะครับก็คือผู้นำรัสเซียอาจจะประกาศชัยชนะหรือเปล่าหรืออีกทางเลือกหนึ่งเป็นการประกาศสงครามอย่างเต็มรูปแบบกับยูเครนครับคุณผู้ชมครับถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับหลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟรอฟได้ให้สัมภาษณ์ว่ารัสเซียจะไม่ได้ใช้วาระสำคัญนี้เป็นเส้นตายยุติปฏิบัติการทางทหารในยูเครนครับ
Наши военные не будут искусственно подгонять свои действия под какую-то дату, включая День Победы. День Победы будем отмечать, как мы это делаем всегда. Торжественно будем вспоминать тех, кто пал за освобождение и России, и других республик бывшего Советского Союза, за освобождение Европы от нацистской чумы. А темпы осуществления операции, которые сейчас осуществляются на Украине, зависят прежде всего от необходимости минимизировать любые возможные риски для гражданского населения и, конечно же, риски для российских военнослужащих.
แล้วทำไมวันแห่งชัยชนะจึงถูกหยิบยกมาเป็นหมุดหมายสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของสงครามของยูเครนย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 1945 ตอนนั้นเป็นวันที่กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตสามารถเอาชนะกองทัพนาซีเยอรมนีได้สำเร็จนะครับรัสเซียได้กำหนดให้วันแห่งชัยชนะเป็นวันสำคัญประจำปีเพื่อรำลึกถึงทหารและพลเรือนที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วย โดยในตอนนั้นสหภาพโซเวียตถือเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากการทำสงครามระหว่างปี 1941 ถึงปี 1945 มากที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่า 26 ล้านคน กิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก็คือพิธีสวนสนามเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางการทหารและอวดโฉมสรรพาวุธที่จัตุรัสแดงครับโดยขบวนสรรพาวุธของกองทัพรัสเซียในปีนี้ก็เคลื่อนตัวผ่านถนนในกรุงมอสโกเพื่อฝึกซ้อมการสวนสนามที่จะจัดขึ้นในวันแห่งชัยชนะด้วยนะครับขณะที่เครื่องบินของกองทัพอากาศรัสเซียก็ฝึกบินแปรขบวนเป็นตัวอักษร Z เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนด้วย พิธีสวนสนามในปีนี้มีรายงานว่าจะปรับลดจำนวนอาวุธลงประมาณ35% เพราะว่าอาวุธบางส่วนถูกนำไปใช้ในสมรภูมิยูเครนเปรียบเทียบตัวเลขให้คุณผู้ชมดูครับคือรัสเซียเนี่ยจะนำระบบต่อสู้ภาคพื้นดินมาแสดง 25 ชุดด้วยพาหนะ 131 คัน ถือว่าลดลงจากพิธีเมื่อปีที่แล้วอย่างมีนัยสำคัญนะครับและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียก็จะร่วมชมขบวนสวนสนามและกล่าวสุนทรพจน์ในวันแห่งชัยชนะด้วยครับ มีความเห็นจากนักวิเคราะห์อาวุโสด้านรัสเซียจาก Crisis Group ที่มองว่าผู้นำรัสเซียมีทางเลือกหลายทางในวันสำคัญของชาติแบบนี้นะครับแต่ว่าการใช้วันแห่งชัยชนะประกาศทำสงครามกับยูเครนอย่างเป็นทางการถือว่าเป็นฉากทัศน์ที่รุนแรงมากที่สุดครับ สหรัฐและชาติตะวันตกเคยเตือนนะครับว่าผู้นำรัสเซียอาจจะประกาศสงครามอย่างเป็นทางการเพื่อเปิดทางให้ระดมกำลังพลทั่วประเทศมาเข้าร่วมสงครามได้ตามกฎหมายหลังจากข้อมูลของหน่วยข่าวกรองชาติตะวันตกระบุว่ากองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลกว่า 15,000 นายจากปฏิบัติการทางทหารตลอด 70 วันที่ผ่านมาในยูเครน และการระดมกำลังพลก็อาจจะครอบคลุมตั้งแต่การเกณฑ์ทหารการเรียกทหารกองหนุนหรือว่าการนำเอาชายฉกรรจ์ที่มีทักษะมาร่วมรบ แต่ว่าการระดมพลก็แบบเต็มกำลังก็อาจจะเป็นชนวนบั่นทอนเศรษฐกิจของประเทศและทำลายคะแนนนิยมของผู้นำรัสเซียได้ด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้สนับสนุนให้รัสเซียเคลื่อนกำลังพลรุกรานยูเครนบางส่วนก็ไม่ได้ต้องการเข้ามาร่วมรบในสงครามครั้งนี้ หรืออีกทางเลือกผู้นำรัสเซียก็อาจจะบังคับใช้กฎหมายระดมพลโดยที่ไม่ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการกับยูเครนหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะประกาศเป็นกฎอัยการศึกเพื่อรวบอำนาจในมือและห้ามชายฉกรรจ์เดินทางออกนอกประเทศด้วยแต่ว่าทางเลือกเหล่านี้ล้วนจุดชนวนสร้างความไม่พอใจให้ประชาชนและบั่นทอนคะแนนนิยมของผู้นำรัสเซียไปด้วยนะครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับน่าสนใจเพราะว่ามีปฏิกิริยาจากโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียที่ออกมาระบุว่าการประกาศสงครามแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่ไร้สาระด้วยนะครับ
แล้วจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะที่จะมีทางเลือกอื่นหรือไม่คะคุณพงศทัศน์ที่รัสเซียจะไม่ประกาศสงครามจะไม่ระดมกำลังพลเข้าร่วมสงครามนะคะ
บรรดานักวิเคราะห์ก็บอกว่ามีทางเลือกอื่นอีกนะครับผู้นำรัสเซียเนี่ยอาจจะหันมาประกาศชัยชนะเหนือบางพื้นที่ของยูเครนเพื่อเรียกเสียงสนับสนุนจากชาวรัสเซียอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่น่าจะเป็นไปได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งที่ตอนนี้ทั่วโลกจับตามองก็คือโรงงานอาซอฟสตาลในเมืองมาริอูโพลทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนนะครับเพราะว่าโรงงานนี้เป็นปราการด่านสุดท้ายของเมืองผู้บัญชาการกองพันอาซอฟที่หลบอยู่ในโรงงานแห่งนี้ได้อธิบายสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นภายในโรงงานครับ
Слава Україні! Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника.
คลิปวิดีโอนี้สอดคล้องกับข้อมูลจากสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามที่ประเมินว่าขณะนี้กองทัพรัสเซียได้ควบคุมโรงงานอาซอฟสตาลได้เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่กองทัพรัสเซียสามารถยึดพื้นที่แทบทั้งหมดของเมืองมาริอูโพลเอาไว้ได้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยอีกทางเลือกหนึ่งรัสเซียก็อาจจะผนวกสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและลูฮันส์เข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศด้วยครับ แน่นอนว่าความขัดแย้งที่กลับมาทวีความรุนแรงมากขึ้นแบบนี้ทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนก็บอกว่ายังไม่เห็นทางออกผ่านการเจรจาครับ
I do not expect a negotiated settlement soon because Russia clearly preferred war to negotiations. If you want to talk, you do not launch an offensive in Donbass by bringing thousands of people and tanks and artillery pieces.
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ปูตินก็เคยพูดกับเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับบอกว่ายูเครนเนี่ยไม่ได้แสดงความตั้งใจจริงในการยุติสงครามความขัดแย้งในครั้งนี้แม้ว่ารัสเซียก็ยังเปิดกว้างสำหรับการเจรจาก็ตามอันนี้เป็นปฏิกิริยาจากทั้งสองฝ่ายนำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับคุณณัฐฐาว่าสุดท้ายแล้วทางเลือกในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรแต่ก็มีการประเมินเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ยสงครามน่าจะมีแนวโน้มยืดเยื้อออกไปด้วยนะครับ
ค่ะแล้วยิ่งได้เห็นสหภาพยุโรปก็เร่งเครื่องในการยกระดับมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียดูแล้วก็น่าจะอีกยาวทีเดียวนะคะ
ดูเหมือนหลายฝ่ายในชาติตะวันตกก็เติมเชื้อไฟอย่างมากทีเดียวนะครับนอกจากสหภาพยุโรปทางสหรัฐเองวันนี้ประกาศแล้วว่าพร้อมที่จะรับประกันความมั่นคงให้สวีเดนระหว่างที่สวีเดนจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การนาโต้ด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเชื้อไฟที่ทำให้ความขัดแย้งทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ